สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับช่อง b&m channel กันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับ ได้สินค้ามานะครับเป็น ตัวแปลงนะครับแปลงสว่านนะครับเป็นเครื่องตัดโลหะนะครับโลหะในที่นี้นะครับก็คือพวกสังกะสีนะครับสังกะสีโลหะบางนะครับเมทัลชีตอะไรพวกนี้นะครับคุณผู้ชมแปลงสว่านเป็น เครื่องตัดนะครับเครื่องตัดสังกะสีเครื่องตัดโลหะนะครับ ข้างในมีอะไรบ้างใช้งานยังไงนะครับประกอบยังไงเดี๋ยวมาทดสอบไปพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชมก่อนจะรับชมคลิป ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับนะมารับชมกันเลย ราคานะครับบอกราคาที่ผมได้มานะครับไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับเพราะว่ามันอยู่ในช่วง flash sale นะครับไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทมันอยู่ในช่วง flash sale เขาก็มีคู่มือนะครับการต่อใช้งานมาให้นะครับคู่มือการต่อใช้งานมาให้ ตัวนี้นะครับ เป็นแบบต่อกับสว่านไร้สายนะครับต่อกับสว่านไร้สาย ในชุดนะครับก็จะมีตัว ตัวแปลงนะครับหนึ่งตัวนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นการยึดนะครับการยึด มี ประแจมาให้นะครับแล้วก็ตัวสปริงนะครับ มีประแจหกเหลี่ยมนะครับแล้วก็เป็นประแจบางตัวเล็กนะครับคุณผู้ชมนะครับอันนี้ผมก็ต่อครั้งแรกนะครับเดี๋ยวมาลองผิดลองถูกไปพร้อมๆกันเลยนะครับคุณผู้ชม ผมก็จะใช้กับสว่านไร้สายนะครับโมลิต้าตัวนี้นะครับของผมนะครับตัวนี้นะครับใช้งานมานานแล้วนะครับคุณผู้ชมใช้มาจนแบตมันเริ่มเสื่อมแล้วนะครับตัวนี้นะครับถือว่าใช้ดีนะครับใช้ดีนะครับตัวนี้นะครับใช้มาก็น่าจะสองปีได้แล้วนะครับสองปีได้แล้วนะครับคุณผู้ชมประสิทธิภาพมันนะครับกำลังของมันนะครับมีลดถอยไปไปไปบ้างนะครับนะพูดติดๆขัดๆต้องขออภัยนะครับมีการลดถอยไปบ้างนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาต่อนะครับแล้วก็ใช้งาน กันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชม ครับคุณผู้ชม ใส่แล้วนะครับ ก็จะได้ ลักษณะนี้นะครับสปริงนะครับ ให้เกี่ยวตัวนี้ก่อนนะครับ เกี่ยวกับแกนตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็นำวนมานะครับ มาเกี่ยวกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชม ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นด้าม เป็นเกลียวอยู่แล้วนะครับ หมุนเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็ล็อกเหมือนใส่ดอกสว่านทั่วไปนะครับ ส่วนการจับนะครับก็จะลงมาตรงนี้เลยนะครับ เป็นสปริงของล็อกเอาไว้นะครับ เดี๋ยวไปทดลองกันนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้นะครับจะเป็นสังกะสีแบบบางนะครับนะครับเป็นแผ่นโลหะแบบบางนะครับเดี๋ยวลองตัดดูนะครับว่าตัดได้ไหมนะครับคุณผู้ชม ตัดได้นะครับง่ายได้เลยนะครับขนาดใช้รอบต่ำนะครับใช้รอบต่ำยังตัดได้ขนาดนี้เลยนะครับคุณผู้ชมดูประสิทธิภาพนะครับ ครับคุณผู้ชมอันนี้นะครับก็ได้ทดสอบให้ดูเป็นแนวทางนะครับคุณผู้ชมอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าสว่านนะครับแบตเสื่อมนะครับมันก็เลยทำให้รอบมันช้านะครับรอบมันช้าในการตัดนะครับแต่ถ้าเป็นสว่านนะครับแบตดีๆนะครับก็ตัดได้สบายๆนะครับคุณผู้ชมตัวนี้นะครับทดสอบแล้วนะครับก็ถือว่าใช้งานได้นะครับคมดีนะครับตัดเรียบนะครับตัดเรียบนะครับ ท่านผู้ชมนะครับที่สนใจนะครับสามารถกดสั่งซื้อได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดสินค้าเอาไว้นะครับใต้คลิปวิดีโอนะครับไปกดดูกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับคุณผู้ชมการประกอบนะครับการใช้งานนะครับก็ไม่ยากนะครับตามตามวิดีโอได้เลยนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับเนื่องจาก แบตสว่านนะครับมันเสื่อมนะครับใช้ได้แป๊บนึงนะครับแล้วก็ รอบมันตัดนะครับรอบมันหยุดไปเลยนะครับต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับแต่มันสามารถใช้งานได้ดีนะครับนะครับคุณผู้ชม ยังไงก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปมีข้อสงสัยอะไรสอบถามกันเข้ามาได้เลยยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ